เรียน ท่านนายกอบจ ขอนแก่นนะครับท่านผู้แทน จากมทบยี่สิบสามนะฮะ วันนี้งานงานที่เรามาร่วมกันในวันนี้ก็เป็นงานสมโภชเจ้าพ่อปึงเถ่ากงม่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งงานนี้ ผม อยากกราบเรียนว่า มี ทุกจังหวัดนะเพราะว่าเหตุที่ว่าลูกหลานคนจีนนะครับที่อพยพ มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับได้ได้เป็นงานที่ทำให้ลูกหลานคนจีนที่อพยพมาจากประเทศไทยเมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเด็กสมัยนี้อาจมองไม่เห็นภาพนะครับได้ได้มีโอกาสมารวมตัวกัน นะครับรวมตัวกันแล้วก็ ผมผมอยากจะเรียกว่าเป็นกิจกรรมแบบ ซี เอส อาร์ รวมตัวกันเพื่อหนึ่งพบปะกันสองได้มาคิดช่วยกันในการที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่ตัวเองได้อาศัยอยู่ตอบแทนชุมชนที่ตัวเองได้อาศัยอยู่ ต่อมาเนี่ย เมื่อเวลามันเปลี่ยนนะครับจากคนรุ่นแรกที่ที่อพยพเข้ามาเนี่ยลูกหลานรุ่นต่อมาเนี่ยที่ประกอบกิจการค้ามาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองขึ้นก็ยังคงยึดมั่นในประเพณีนี้นะครับได้ได้มี การมานะครับ ก็มารวมตัวกันในการที่จะจะสักการะนะครับแล้วก็สมโภชศาลเจ้าปึงเขากงม่าเนี่ยนะครับเป็นประจำทุกปีนะครับของขอนแก่นก็เช่นเดียวกันนะครับปีนี้ก็จัด ยี่สิบสี่ ตุลาถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในงานก็มีความยิ่งใหญ่ อลังการนะครับแล้วก็ ก็จะมีการ คือ ต้องกล่าวเรียนว่าในกระบวนการของการจัดงานเนี่ยเขาก็จะมีกรรมการรับผิดชอบ นะแต่ละปีแล้วก็ มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปโดยมีความเชื่อว่า คนที่เป็นกรรมการเนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้รับเลือกนะครับจากจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะปึงเถ่ากงม่าเนี่ยเป็นเป็นผู้เลือกให้เข้ามาทำหน้าที่ ดังนั้นคนที่ที่เข้ามาทำหน้าที่นอกจากความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและวงตระกูลแล้วเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์นะครับ สุจริตแล้วก็ ที่สำคัญงานนี้ก็ก็จะเป็นการ สืบสานประเพณีโดยเฉพาะประเพณี คนของคนจีนที่นับถือถ่ายทอดกันจากรุ่นสู่รุ่นนะครับก็ งานนี้ก็ถือเป็นงานที่สำคัญอีกงานหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นซึ่งถือเป็นเมืองหลักเมืองหนึ่งของภาคอีสานครับ
จังหวัดเป็นไปได้ไหมทางจังหวัดจะเข้ามาสนับสนุนเพื่อจะส่งเสริมเป็นงานที่มัน มีผลต่อการท่องเที่ยวอะครับ
เป็นไม่ได้ฮะ เพราะว่าสมัยเนี้ยผมยืนยันว่าวัฒนธรรมเขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ถ้าเราสามารถทำให้มันมันมีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็สามารถดึงดูดผู้คนให้ให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในในเมืองเราได้เนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของของจังหวัดขอนแก่น จริงๆแล้วผมก็ตั้งใจนะ ตั้งใจว่ามาขอนแก่นเนี่ยมันควรจะมีปฏิทิน เกี่ยวกับเรื่องงานเทศกาลต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆปฏิทินท่องเที่ยวของขอนแก่นเนี่ยทั้งปีเลย นะฮะผมมองว่าขอนแก่นเนี่ยมีซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่มากมายหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นอาหารเนี่ย เอาไก่ย่างอย่างเดียวนี่ก็ไม่ใช่เฉพาะเขาสวนกวางนะฮะยังมีภูเวียงอีกนะฮะที่ที่ขึ้นชื่อนะฮะไปทั่วประเทศเรื่องของ ผมว่าตามเมืองใหญ่ๆนะฮะขอนแก่นเราเนี่ย คนจีนเนี่ยมากับรถไฟโดยเฉพาะผมยกตัวอย่างอย่างบ้านบ้านไผ่เนี่ยแต่ก่อนเป็นชุมชนคนจีนนะครับ คนจะขึ้นรถโลกออกสู่ประตูออกสู่โลกภายนอกของคนแถวบอระบือแถวก็คือสถานีรถไฟบ้านไผ่ ตอนนั้นคนเดินทางโดยรถไฟคนจีนก็จะมากับรถไฟนะครับมาทั้งอาหารการกินวัฒนธรรมต่างๆมาผสมผสานกลมกลืนกันก็ทำให้ ชุมชนที่ที่มีสภาพแบบเนี้ยที่คนมามาขึ้นรถไฟเยอะสมัยนั้นนะฮะก็ มีความเจริญนะครับแล้วก็ผู้คนก็หลากหลายต่อมาการการเดินทางมันเปลี่ยนเป็นรถรถยนต์นะครับเมืองต่างๆเหล่านั้นก็เสื่อมโทรมลงผมยกตัวอย่างน้ำพองเนี่ยบ้านไผ่แต่ผมว่าบ้านไผ่ในอนาคตก็จะคึกคักด้วยรถไฟ รางคู่ที่ไปนครพนมนะฮะก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง อันนี้ก็ชุมชนเหล่านี้ก็จะมีวัฒนธรรมที่มันหลงเหลืออยู่คือเรื่องอาหารการกิน ที่ที่ที่สามารถที่จะดึงดูดผู้คนให้ให้มาใช้ชีวิตมาเที่ยวที่ขอนแก่นได้ อีกเรื่องหนึ่งอย่างมวยเงี้ยขอนแก่นก็มีนักมวยเก่งๆเยอะนะไม่ใช่สมรักคำสิงห์คนเดียวนะฮะ ถ้าเท่าที่ผมจำได้จิตติเมืองขอนแก่นเนี่ยสามล้อเงินล้านนะฮะเคยชนะรู้สึกเคยชนะวิชาน้อยพรทวีในมวยเอกสมัยนั้นนะครับ มีคฤหาสน์สสุภาวันเผด็จศึกอะไรเงี้ยนะครับเยอะแยะไปหมดเนี่ย ผมมองว่าสุราษฎร์เนี่ยเขายังทำลายมวยชัยยาได้แล้วขอนแก่นเราเนี่ยนักมวยเก่งไม่น้อยหน้าฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดถ้าเราสามารถทำให้ผมว่าจะไปเสนอท่านนายกอบจเนี่ยให้ขอนแก่นเป็นเมกะแห่งมวยไทย นะครับเพราะผมมองว่าคนมาเรียนมวยโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยไม่ได้มาเช้าไปเย็นกลับมากินมานอนเนี่ยหลายเดือนเลยบางทีเป็นปีเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่จะช่วยช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจของของขอนแก่นได้นะฮะ
ประเด็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางจังหวัดจะจะมีการคุยกันหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้มันเป็นรูปธรรมไหมครับที่สามารถเอาไปปฏิบัติได้
แน่นอนฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง เรามีผู้ประกอบการโดยเฉพาะภาคเอกชนที่เขาเขาเห็นตรงเนี้ยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาที่เขาเห็นตรงเนี้ยแล้วเราก็ยังมีมีสถาบันการศึกษาที่เป็นหลักก็คือมหาลัยขอนแก่นที่ผมหวังเรื่องในเชิงวิชาการนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งภาคเอกชนเราเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงผมไปอยู่มาหลายจังหวัดเนี่ยที่นี่ถือว่าภาคเอกชนเราแข็งแรงมากที่คือภาครัฐเนี่ยไม่ไม่สามารถเป็นหลักประกันได้หรอกเรื่องเรื่องความสำเร็จเนี่ยแต่สามารถอำนวยความสะดวกได้นะครับเพื่อให้ภาคเอกชนเนี่ยไปไปต่อสู้ไปแข่งขันนะให้ให้สามารถที่จะ มีความเจริญก้าวหน้าได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ